โอ้โห ดูเดือดมากครับดูเดือดมากวันนี้ครับพวกเราตัวแทนจากวง ZEAL นะฮะมาเป็นพิธีกรนะครับประกอบไปด้วยผมเคนวง
ใช่ครับ
ZEAL และ
ป๊อกวง ZEAL ครับ
เป๊กวง ZEAL ครับ
ครับ
ฉันนั้นยังรักเธอ หมดทั้งหัวใจ ฉันยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหน แม้ต้องมองเห็นเธอ จับมือของใคร ฉันก็จะไม่โกรธ จะไม่โทษที่เธอต้องไป และที่ฉันยังศรัทธาในรักเดียว และที่ฉันยังไม่เลี้ยวมองคนไหน สิ่งที่มันทำให้ฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉันตั้งใจ ว่าจะไม่รักใครอีกนอกจากเธอ
โอ้เป็น Experimental อะไรนะ
Experimental ไม่ใช่นะฮะนั่นมันท่อนไม้แล้วครับ
อะไรนะการ
โอ้ย
Experimental
นอกจากชื่อเพลงตั้งใจแล้วการเล่นยังต้องตั้งใจ
Experimental งานทดลอง
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ด้วยนะครับ
มากครับ
มากสดๆเลยนะสดๆเลย
ตั้งใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
มีอะไรบ้างพี่เคนพี่เป๊กลองแนะนำดู
ของผมนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับชื่อ Componendo ครับ
ครับผม อ๋อตัวนี้
คือ
ให้ดู
นี่ครับ
เห็นไหม
Componendo นะครับ คือเราจะใช้
เขาบอกโชว์ของหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่ของอย่างนั้นฮะหมายถึงว่าของที่เล่นฮะ
นะครับตรงนี้จะเป็นคอร์ดนะครับคือเป็นเรื่องของคอร์ดคอร์ด1คอร์ด2คอร์ด3คอร์ด4อะไรเงี้ยฮะ
เฮ้ยมันดูเกาหลีมากเลยนะ
ครับ
เกาหลี แล้วคืออันนี้ก็เป็นริมเปียโนให้กด
เป็นหนึ่งแอปพลิเคชัน
ครับผม
ที่น่าสนใจ
แล้วคือมันก็จะแบบเหมือนเป็นไกด์ด้วยครับว่าคอร์ดนี้สามารถไปคอร์ดไหนได้บ้างมันจะมีไฟกระพริบอยู่นะครับก็คือคนที่เล่นดนตรีไม่เป็นบางคนก็
ก็ลองจิ้มตามไฟก่อน
ลอง จิ้มตามไฟที่มันกระพริบดู
โอ้
เนี่ยมันจะพริบ ก็อาจจะทำสร้างเพลงขึ้นมาได้
เพราะได้
อ่า
นะครับน่าสนใจ
แล้วของพี่เคนนะครับผมเห็นพี่ลูดปืดป้าดปืดป้าดอะไรสักอย่าง
แต่ว่า มันเป็นชื่อ Loop Mesh ครับมันเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันที่ไว้ทำ loop นะฮะทำ loop แล้วก็เมื่อกี้ผมสร้าง
อ่าฮะ
loop เสร็จแล้วแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เป็นพวกแบบ cut off อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างนั้นก็จะมีเสียงอุบอุบอุบมา
อืม ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมสังเกตเห็น
ส่วนตัวนี้ ก็คือตัวที่เล่นเมื่อตอนต้นรายการนะครับ
อ๋อครับ
ก็คือจะเป็น เป็นยี่ห้ออาไกอาไกคืออันนี้จะมีเขาเรียกว่าตรง
ครับ
อ่า
ไหน
นี่ครับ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 นี่นี่นี่
อยู่ไหนเนี่ย นี่ครับก็จะมีหลายรุ่นนะครับซึ่งเป็นอันนี้จะเป็น
มีหลายแบบ
controller อย่างเดียว
ครับ
นะครับส่วนอันนี้จะมีช่องที่สำหรับเอาไว้ใส่ iPhone หรือว่า iPod นะครับ ก็คือเราก็
คือถ้า
ไปโหลดแอปพลิเคชันของอาไกครับถ้าซื้อตัวนี้เข้ามาแล้วแล้วก็
ก็คือต้องไปโหลดเป็นแอปพลิเคชันของเขา
ของ
ครับ
อาของใครนะฮะ
อาของไกครับ
อาของไก่ฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วคือด้วยเสียงด้วยอะไรก็คือมันจะมาจากตรงนี้ครับตรงที่เราเลือกแล้วก็มีเข้าไป edit สามารถ edit เสียงได้แล้วคือเล่นในนี้ก็มีเสียงเลย
คือมันมีความสะดวกสบายกว่าตรงที่ถ้าเกิดเราเล่นจากไอตัว iPhone เลยเนี่ยมัน
มันเล่นยาก
จะเล่นยาก
เล่น
จิ้มไปตรง
แต่ถ้าเกิด
ยาก
จอมันเล่นยาก
เสียมาปึ้งมันก็เหมือนไอ้ ลวกพวกลิ่มต่างๆมันก็ออกมาอยู่ข้างนอก
ครับ
ใช่ครับก็คือใช้ได้กับอีกหลายๆแอปพลิเคชันด้วยนะครับไม่ใช่ของอาไกอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็คือถ้าเราต่ออันนี้ ต่อ USB นะครับมันก็จะใช้เป็น
ครับผม
controller ได้
ซึ่งมาสั่ง
ปกติ
iPad ได้อีกต่างหาก
ใช่โดยผ่านตัวนี้ด้วยครับ
อ่า
นี่ต่อลักษณะอย่างนี้ครับ แม่ง่ายจริงๆ
คือเดี๋ยวนี้พวกเทคโนโลยีมันทำให้การเล่นดนตรีของเราสนุก ก็คือเพิ่ม
และง่าย
และง่ายแล้วก็ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าต้องใช้ สตุ้งสตางค์ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่แบบเยอะๆแต่ว่ามันก็มี
ของอะไรเยอะแยะมากมายก็พอจะทำได้
แต่ยังไงก็ต้องเน้นย้ำนะครับไอ้เครื่องดนตรีบางทีต่อให้มีกีตาร์ตัวเดียวมันก็สร้างบทเพลงได้
แต่ ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่ไอเดีย
ใช
ไอเดีย
และความคิดที่จะสร้างสรรค์นะครับเครื่อง
่
การฝึกฝนด้วย
ไม้เครื่องมือ เป็นส่วนเสริมที่จะช่วยให้ทุกอย่างมัน
เสริม หรือเติมจินตนาการของเราหรือว่าให้ความสะดวกในการบันทึกจินตนาการของเราบางทีเราคิดออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยอยู่ในรถคิดออกแล้วเดี๋ยวกลับไปทำที่บ้านไปถึงบ้านอ้าว
ใช่ ล
ลืม
ลืมืนี่แต่ตอนนี้อยู่รถติดหยิบขึ้นมาคว้ากดก่อนเลยครับอัด
ม
ปั๊บแล้วรถก็ชนครับ
กลับไปบ้าน
อ่า
ป้อง
ไม่ใช่รถติดตอนรถติดครับขอร้องทำตอนรถติดนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยรถติดบ่อยเราก็ใช้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสซะ
เราติดเราติดเราติดเรา อ่า
ผมว่ารถติดเพราะไอ้คนที่ทำอย่างนี้แหละพี่
เอาเหรอมันไม่ยอมไปมันหมดอดทน
ครับ
มันนั่งกดแล้วแบบไฟเขียวแล้วอ่ะ
คาอยู่
ไอตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยทำไมมีเสียงซินอะไรเพิ่มมาเสียงแต่
แปนแปนแปน
ข้างหลังเขาไล่โอ้ ต้องดูด้วยนะครับว่ามันทำได้นิดๆหน่อยๆหรือว่าบางทีว่างๆอยู่ที่ข้างนอกอะไรเงี้ยก็เล่นได้
ครับ จอดถ้าคิดได้ปุ๊บจอดเลยผมว่าเข้าข้างทางเลย
เข้าปั๊ม ได้อย่างนั้นก็ได้
จอดข้างทางปุ๊บแล้วก็จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ใช่ทำอะไรก็ทำหมายถึงทำเพลง
ทำเพลง
ก็นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องไม้เครื่องมือ
อัดไว้
ครับ
แล้วก็เพลงที่เราเล่นไปเมื่อกี้คือเพลงตั้งใจของ
ครับ
คุณเอ๊ะ จิรากร อยู่กันน่ะไอ้เพื่อนบ้าๆก็ชอบมาว่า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 มาเราช่วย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 
เดี๋ยวฮะ
ครับ
เพราะว่าเราเสียสติแล้ว
เอานี่ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
แล้วโอ้ยเมื่อ
เข้ามาแล้ว
เอารายการแล้วเหรอ
กี้โอ้ยกำลังสนุกเลยอ่ะ
ไม่มีใครปรบมือให้เลยเหรออุตส่าห์เล่นอ่ะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเดี๋ยวตบมือหน่อย
โอ้ผมว่าแรปเปอร์คนใหม่มันจะเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วครับ
ครับผมเพราะว่าอันนี้เลอะเทอะมากกว่าฮะไม่ใช่แรปเปอร์นะครับ
พี่ป๊อก เลอะเทอะ
SMS มา พี่เป๊กหล่อจังเลยพวกพี่จัดรายการสนุกมากเลยแน่ ถ้าสนุกมากเลยทีหลังก็ให้มาอีกบ่อยๆนะครับอันนี้ต้องฝากทางเจ้าของรายการช่วยดูด้วยนะฮะขอบคุณครับ
นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
อยากให้พี่ๆวง Body Slam แล้วก็พี่โปเตโต้หรือวงไหนก็ได้
มาแทน
มา
มาแทนพี่พวกเรา
พี่ๆ 3 คน ไอ้เมื่อกี้บอกสนุกยังไงวะ
คนละคนกันอันนี้คนละคนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
มาเล่นสตรีวิทย์มาเล่นที่สตรีวิทย์ถ้าน้ำฝนเป็นผู้กำกับอยากทำ
อ๋อ
MV แบบไหนก็ได้ที่มีพี่เป๊กเล่นเป็นพระเอกก็พอใจแล้วค่ะโอ
โอ้โห
ขอบคุณนะค้ะ
แล้วเขาว่าเราไม่เล่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวเป็นพระเอกฮะอย่าตุ๊ดออกฮะ
เอาไปพระเอกเหรอ โอเค
ต้องขอบคุณแมนๆหน่อย
ขอบคุณมากครับ
พระเอกมันต้องอย่างนั้น
นี่เธอฉันได้
ว้ายอย่าหลุดสิ
โอเค
นี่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 
ครับ นี่ตัวร้ายนี่หลุดเยอะเหมือนกันนะ
มีอันหนึ่ง มีอันหนึ่งมีอันหนึ่ง
มีอันหนึ่งอีกอันหนึ่งชอบวง ZEAL ที่สุดในโลกแล้วจ้า
โอ
นี่สาว
้ขอบคุณ
จ้าด้วย
วัยรุ่นด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่งกันมานะฮะ
ครับ